ถ่ายแล้วถ่ายแล้วไปเร็วถ่ายแล้ว โอ้
ไหนรับนี่ทำนี้
เร็วๆคนละคนละคนละรอบคนละรอบ
เขาก่อนเขาก่อน
อ่ะไปไป
ขอซัมเมอร์เป็นตัวอย่าง
เดี๋ยวดิไปไป
ไม่เอาเป็นเขา
เอ้ยเกลียดเกลียด
เอา
ต่อ ต่อ เร็วเร็วคนดูอยู่ไป บีบบีบแรงบีบแรง
เหมือนหมาเลียนมอ่ะ ลูกหมาเลียนมอ่ะ
อ่ะหนู ลองทำดิ ทำ ยิ้มยิ้ม
นี่ทำนี้เนี่ย ไม่เอา นี่นี่น้องทำนี่ก่อน
มันอะไรวะเนี่ย มันตัวอะไรวะ
ซัมเมอร์มากตาซัมเมอร์มาก
เออ
แล้ว
ก็อยากเลย
เฮ้ยมันมันไม่ชัดไม่ชัดมากนี่ไง
พร้อม
อ่ะ
กูบ้า